ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดไม่ซื่อสัตย์ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ข่มขู่โจอู่หลางน้องชายห้าขึ้นว่า ห้ามเจ้าบอกแม่ถึงเรื่องนี้ หากไม่เชื่อฟังระวังข้าจะทุบตีเจ้าให้ดีล่ะ โจอู่หลางพี่ชายห้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆไม่พูดอะไรอีกแล้วรีบมุ่งหน้ากลับบ้าน เขาวิ่งตรงไปหาหม่านเป่า ไม่บอกแม่ก็ได้แค่บอกหม่านเป่าก็พอ เฮ้อเฮ้อ หม่านเป่ากำลังสอนหนังสือให้กับหลานๆทุกคนอยู่ในลานบ้าน ตอนนี้พวกเขาจำตัวหนังสือได้มากมายแล้ว และยังคำนวณตัวเลขง่ายๆได้แล้วด้วย หม่านเป่ารู้สึกได้ว่าต้าโถหลานชายคนโตดูฉลาดกว่าเมื่อก่อนนิดหน่อย ทั้งยังฉลาดกว่าเด็กๆในหมู่บ้านทุกคนด้วย เคอเคอพูดถูกจริงๆที่กล่าวว่าการเรียนจะสามารถทำให้คนฉลาดขึ้นได้ หม่านเป่าดีใจมากที่เห็นพี่ชายห้าตรงเข้ามาหา จึงรีบร้องทักทายขึ้นว่า พี่ห้ารีบมาเรียนหนังสือเร็วเข้า ตอนนี้ต้าโถรู้จักตัวอักษรมากกว่าพี่แล้วนะ โจอู่หลางพี่ชายห้าหยุดกึก รู้สึกปวดหัวตัวร้อนขึ้นมาในทันทีทันใด เกิดความลังเลใจขึ้นมากระทันหันว่าควรจะหันหลังวิ่งหนีไปให้ไกลๆดีหรือไม่ เขาเกลียดการเรียนหนังสือ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ได้เข้าประตูบ้านไปรายงานผลการค้าขายขิงสดในวันนี้กับเฉียนซื่อผู้เป็นแม่แล้ว ฝ่ายโจอู่หลางนิ่งมองแล้ว สุดท้ายก็ก้มตัวลงกระซิบคำสองคำข้างหูของมานเป่า มานเป่าหันไปร้องบอกโจลิ่วหลางพี่ชายหกและคนอื่นๆว่า เอาล่ะ ให้ฝึกเขียนคำที่ข้าเพิ่งสอนไปสิบครั้งก่อน และข้าจะกลับมาถามคำถามในภายหลัง หลังจากนั้นมานเป่าก็วิ่งไปคุยกับโจอู่หลางพี่ชายห้า และรีบวิ่งตุบตับนำหน้าพี่ชายห้าเข้าไปในตัวบ้านด้วยกัน เฉียนซื่อกำลังจะนับเงินอยู่พอดี เมื่อเห็นหม่านเป่าเข้ามา นางก็โบกมือเรียกหม่านเป่าขึ้นว่า มาช่วยแม่นับเงิน แล้วคำนวณด้วยว่าบัญชีพี่สี่ของเจ้าถูกต้องหรือไม่ โจซื่อหลางพี่ชายสี่เห็นหม่านเป่าเข้าก็รู้สึกผิดนิดหน่อย โดยเฉพาะเมื่อเขาเห็นโจอู่หลางน้องชายห้าที่เดินตามหม่านเป่าเข้ามาด้วย ก็ยิ่งรู้สึกผิดขึ้นไปอีก เฉียนซื่อเหลือบมองเขานิดหนึ่งแล้วดึงหม่านเป่าเข้ามาช่วยนับเงิน หม่านเป่านับเงินเร็วมาก หลังจากนับครบร้อยเหวินก็ส่งให้พี่ๆช่วยกันร้อยเป็นพวง แล้วหันไปนับเงินต่ออย่างรวดเร็ว ทั้งหมดเป็นเงินสิบแปดพวง และยังมีเหรียญทองแดงกระจัดกระจายอยู่อีกสามสิบแปดเหรียญ เฉียนซื่อเตรียมใจเอาไว้แล้ว นับตั้งแต่เห็นพวกเขาเทเงินออกจากถุงมากองเอาไว้ตรงหน้า ว่ามันคงเป็นเงินจำนวนมาก แต่ในเวลานี้เมื่อนับเงินเรียบร้อยแล้ว นางก็ยังคงผงะตกใจอยู่ดี นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า ขิงมันทำเงินได้มากขนาดนี้เชียวเหรอ โจซื่อหลางพี่ชายสี่กระซิบบอกแม่ขึ้นว่า แม่ คราวหน้าข้าคงไม่ขนไปขายมากขนาดนี้ ข้าคิดว่าจะเอาไปขายสักยี่สิบชั่งก็พอ คราวนี้เขากับโจอู่หลางน้องชายห้าต่างก็แบกตะกร้าขิงขึ้นหลังเข้าไปขายในตัวเมืองกันคนละตะกร้า แต่ละตะกร้าขนขิงไปราวยี่สิบชั่งเหมือนเหมือนกัน และราคาขิงในวันนี้ก็สูงมากเช่นกัน ชั่งละ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด เหวิน เป็นเพราะราคาต่อชั่งมันไม่คงที่ ดังนั้นแม้แต่โจอู่หลางน้องชายห้าที่รับผิดชอบเก็บเงิน ก็ยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาทำเงินได้เท่าไหร่กันแน่ เพราะเหตุนี้แหละ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ถึงได้กล้างุบงิบยักยอกเก็บเงินเอาไว้ยามที่โจอู่หลางน้องชายห้าเผลอไผลไปบ้าง ทีละเหวินสองเหวิน หม่านเป่าเงยหน้าขึ้นและชำเลืองมองเขาและถามว่า พี่สี่ พี่ขายขิงสดในราคาเท่าไหร่ ถ้าพี่บอกออกมาข้าจะคำนวณให้ โจซื่อหลางพี่ชายสี่กระซิบตอบว่า ใครจะไปจำได้เล่า ครอบครัวนี้ต้องการหนึ่งชั่งราคานั้น ครอบครัวนั้นซื้อแพงกว่าสองเหวินจำนวนเท่านี้ ถ้าเจ้าไม่ต่อรองราคาให้หนักๆ ราคาก็ลดจากที่บอกไม่กี่เหวิน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วง สองถึงสาม เหวินนี่แหละ ข้าจำไม่ได้หรอกว่าใครซื้อเท่าไหร่ราคาไหนบ้าง หม่านเป่าเหลือบตามองเขา สูดอากาศเข้าปอด แล้วก็มองไปที่เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ แม่ เงินนี้ไม่ได้เป็นของพี่สี่เท่านั้น แต่ยังเป็นของข้า พี่ห้า พี่หก และหลานๆด้วย พวกเราต้องได้ส่วนแบ่งด้วย เฉียนซื่อผู้เป็นแม่พยักหน้ารับและกล่าวว่า เอาล่ะ ปฏิบัติตามกฎเดิม จ่ายเงินเข้ากองกลางก่อนหกส่วน ที่เหลือพวกเจ้าก็สามารถแบ่งเงินกันได้ ส่วนของเจ้าสีต้องนำมาจ่ายหนี้ให้ครอบครัวด้วย โจซื่อหลางพี่ชายสี่ไม่ได้คาดหวังว่าสุดท้ายแล้วจะคำนวณเงินกันแตกต่างจากที่เคยตกลงเอาไว้ก่อนหน้านี้ เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะ เมื่อคำนวณนับด้วยนิ้วของเขาเองแล้วก็ได้แต่เหงื่อแตกพลั่กออกมา แม่มันไม่ใช่นะ แบบนี้ข้าก็มีเงินเหลือไม่มากแล้ว ถ้าข้าต้องทำงานและจ่ายเข้ากองกลางก่อนทุกครั้งแบบนี้ เมื่อไหร่ข้าจะจ่ายหนี้หมดเสียทีล่ะ ไหนแม่กับพ่อเคยบอกไม่ใช่เหรอ ว่าหน้าดินที่เปิดใหม่นั้นเป็นของข้า ผลผลิตที่ได้จะเป็นของข้าทั้งหมดน่ะ หม่านเป่าและคนอื่นๆก็มีส่วนร่วมแบ่งปันนั้น โจซื่อหลางยอมรับได้ เนื่องจากเมล็ดพันธุ์ขิงได้มาจากหม่านเป่า ที่ดินรกร้างว่างเปล่าก็ได้มาจากน้องชายห้า น้องชายหก ต้าโถหลานชายคนโตและพวกหลานๆช่วยกันเปิดขึ้นมาด้วยเหมือนกัน แล้วตอนที่ปลูกและดูแลขิง พวกเขาทุกคนก็ช่วยทำงานร่วมกัน กำจัดวัชพืช ใส่ปุ๋ย รดน้ำ แต่อยู่ๆเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วกลับต้องแบ่งเป็นหกส่วนเข้ากองกลางอีกครั้ง แบบนี้มัน โจซื่อหลางพี่ชายสี่ไม่มีความสุขเอาเลย เฉียนซื่อชำเลืองมองเขาแล้วพูดขึ้นว่า เช่นนั้นก็ไม่เป็นไร ผลผลิตที่ได้นี้เจ้าไม่จำเป็นต้องจ่ายเข้าเงินกองกลาง เจ้าไม่ต้องจ่ายเงินเข้ากองกลาง นั่นเพราะว่าที่ดินนี้ถูกเปิดโดยเจ้า แต่ในอีกสองเดือนข้างหน้าเมื่อเจ้าอายุครบสิบแปดปี บรรลุเป็นผู้ใหญ่ ถือเป็นเฉิงติงที่มีหน้าที่จ่ายภาษีธัญพืชในปีถัดไป ดังนั้นที่ดินติงเถียนก็จะถูกแบ่งลงมาให้เจ้า ไม่ว่าเจ้าจะปลูกอะไรในที่ดินติงเถียน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องส่งเข้ากองกลาง ต้องเป็นไปตามกฎของบ้านเรา เฉียนซื่อถามโจซื่อหลางลูกชายคนที่สี่ขึ้นว่า พวกเจ้าแบ่งเงินกันอย่างไร หม่านเป่ายกมือขึ้นชูสูงๆแล้วรีบจีบปากอธิบายให้ฟังว่า เราได้ตกลงกันก่อนหน้าที่จะปลูกขิงลงในที่ดินแล้ว เมล็ดพันธุ์ขิงเป็นของข้า ที่ดินเป็นของพี่สี่ ดังนั้นข้ากับพี่สี่จึงแบ่งไปเท่าๆกันคนละสองส่วนครึ่ง ส่วนพี่ห้ากับพี่หกแบ่งไปคนละหนึ่งส่วน อีกสองส่วนที่เหลือแบ่งเท่าๆกันระหว่างต้าโถ ต้ายา เอ้อโถ และเอ้อยา ส่วนสุดท้ายเป็นของคนดำเนินการขายขิง เฉียนซื่อมองไปยังโจซื่อหลางลูกชายคนที่สี่ นางขมวดคิ้วลอบถอนหายใจ เจ้าลูกคนนี้ได้รับส่วนแบ่งน้อยเกินไปหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ในเมื่อเจ้าตัวยังไม่รู้สึกเลยว่าการจัดสรรปันส่วนนี้ไม่ดี และมันเป็นการตัดสินใจของพวกเขาก่อนที่จะเปิดพื้นที่รกร้างว่างเปล่าขึ้นมาเสียอีก ด้วยเหตุนี้เอง ทั้งลูกคนที่ห้า ลูกคนที่หกและเด็กๆ ต่างก็ทำงานกันหนักมากในการเปิดหน้าดินรกร้างว่างเปล่านั้นเช่นกัน เฉียนซื่อจึงผลักเงินทั้งหมดให้หม่านเป่าและพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าแบ่งเงินได้ ดูว่าพี่สี่ของพวกเจ้าจะได้เงินเท่าไหร่ หม่านเป่าหักนิ้วคำนวณแล้วกล่าวขึ้นว่า ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเหวิน เฉียนซื่อสั่งว่า เช่นนั้นก็นับส่งมาให้แม่ หม่านเป่านับเงินอย่างเชื่อฟัง จากนั้นเฉียนซื่อก็ริบเงินทั้งหมดในส่วนของโจซื่อหลางลูกชายสี่ไป เสร็จแล้วก็พูดขึ้นว่า ที่เหลือนี้เป็นส่วนของพวกเจ้า หม่านเป่ายิ้มแย้มอย่างมีความสุขกับกองเงินตรงหน้าที่เป็นส่วนของพวกนาง นางรีบเก็บเงินทั้งหมดและวางแผนที่จะเอาไปแบ่งปันส่วนที่ควรจะได้ให้กับทุกคน ใครจะรู้ว่าเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ยังคงจ้องมองพวกเขาอยู่ก่อนจะพูดขึ้นว่า ทุกคนในครอบครัวที่มีเงินได้ต้องจ่ายหกส่วนเข้ากองกลางก่อน พี่สี่ของเจ้าไม่จำเป็นต้องจ่าย เพราะข้าและพ่อของเจ้าเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า รายได้ทั้งหมดของเขาต้องเอามาใช้ชำระหนี้ในครอบครัว จึงยกเว้นเป็นกรณีพิเศษ แต่พวกเจ้าไม่ได้รับการยกเว้นไปด้วย หม่านเป่าตกตะลึงนิ่งค้าง โจอู่หลางพี่ชายห้าที่กำลังร่าเริงยินดีอยู่ก็พลอยตกใจนิ่งงันไปด้วยเช่นเดียวกัน เด็กทั้งสองมองไปที่เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ด้วยความงุนงง อธิบายไม่ออก บอกไม่ถูก รู้แต่เพียงว่าเศร้าจับจิต โจซื่อหลางพี่ชายสี่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาและมีความสุขมากๆ โจอู่หลางพี่ชายห้าและหม่านเป่าหันขวับไปจ้องมองที่เขาอย่างขุ่นเคือง โจซื่อหลางรีบยกมือขึ้นปิดปาก แต่ก็กลั้นหัวเราะไม่ได้ เสียงที่เล็ดลอดออกมาจึงดังพรืดพราด ประหลาดยิ่งกว่าเสียงหัวเราะดังๆเป็นไหนๆ เฉียนซื่อเหล่ตามองดูลูกชายผู้โง่เขลาคนนี้อย่างช่วยไม่ได้จริงๆ นี่เขาช่างไม่ตระหนักเสียเลยว่า ตนเองยังคงต้องพึ่งพาหม่านเป่าเพื่อช่วยชำระบัญชี ยังต้องพึ่งพาน้องชายคนที่ห้าและน้องชายคนที่หกให้ช่วยขายของ มีอะไรดีที่จะต้องทำให้คนเหล่านี้ขุ่นเคือง เฉียนซื่อก็ไม่พูดห้ามปรามอะไร จงเรียนรู้เอาไว้และประสบการณ์ชีวิตของตนเองเถิด เป็นประสบการณ์ชีวิตของตนเองเถิด หม่านเป่าไม่เต็มใจที่จะคำนวณเงินจ่ายเข้ากองกลางหกส่วนจากเงินที่เหลือ และมอบให้กับเฉียนซื่อผู้เป็นแม่เลยจริงๆ แต่จะคัดค้านได้อย่างไร นั่นเป็นกฎในบ้านนี่นะ จากนั้นหม่านเป่าก็เดินคอตก ลากขาออกไปพร้อมกับกองเงินนั้นที่หดเล็กลงไปแบบวูบวาบจนน่าใจหาย โจอู่หลางพี่ชายห้ายังคงเดินตามมาข้างหลัง เด็กๆในบ้านพากันเสียสมาธิไปนานแล้ว พวกเขารู้ว่าอาหญิงเล็กหม่านเป่าเข้ามานับเงินค่าขิงสดกับแม่ในวันนี้ นี่หมายความว่าพวกเขาจะสามารถแบ่งเงินกันได้แล้วใช่หรือไม่ล่ะ หม่านเป่าเดินไปที่ลานบ้าน กวักมือหย่อยๆเรียกทุกคนแล้วบอกว่า ไปแบ่งเงินกัน เด็กๆโห่ร้องขึ้นอย่างยินดี พากันชักแถวเดินเข้าบ้านฟางที่ปลูกขึ้นใหม่ข้างๆบ้านไม้ ที่ใช้เป็นห้องนอนของสามพี่น้องโจซื่อหลาง โจอู่หลาง และโจลิ่วหลาง โดยปกติเงินจะถูกแบ่งในห้องนอนของพวกเขาอยู่แล้ว มีหม่านเป่าอยู่ด้วย ทุกคนก็นั่งรอรับเงินส่วนแบ่งตามที่เคยตกลงสัดส่วนกันเอาไว้ล่วงหน้านั้นแล้ว หลังจากแบ่งเงินกันเรียบร้อยแล้ว หม่านเป่าก็รวบรวมเงินทั้งหมดที่ควรรวบรวมกลับมาเป็นเงินฝากของแต่ละคน จากนั้นหม่านเป่าก็มองไปที่โจซื่อหลางพี่ชายสี่ที่นั่งเฝ้ามองดูทุกคนอยู่ด้วยความตื่นเต้น เมื่อโจซื่อหลางเห็นสายตาของน้องทั้งสองคนมองตรงมาที่ตนเองก็ผงะถอยอย่างหวาดหวาดร้อนตัวแปลกๆแล้วอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นว่า พวกเจ้าทำไมมองข้าอย่างนี้ล่ะ หม่านเป่าพ่นลมหายใจฟืดอย่างขุ่นเคืองแล้วชี้นิ้วใส่หน้าพี่ชายสี่ร้องขึ้นว่า คนไม่ซื่อสัตย์การค้าต้องมาก่อนสิ พี่สี่ทำตัวแย่มาก ในวันหน้าใครยังอยากจะทำการค้ากับพี่อีกล่ะ ใครยังอยากจะเป็นหุ้นส่วนกับพี่อีกล่ะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่รู้ว่าโจอู่หลางน้องชายห้าบอกเรื่องบางอย่างกับหม่านเป่า เขากรอกตาแล้วพูดว่า ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเจ้า เขาลดเสียงลงแล้วพูดว่า เพราะว่าเงินเหล่านั้นจะต้องแบ่งให้กับพวกเจ้าด้วย ดังนั้นข้าเดาว่าแม่จะต้องเรียกเข้ากองกลางก่อนแน่ ไม่งั้นข้าจะให้น้องห้าเห็นได้ยังไง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ